แชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยล่าสุดของอาร์เซนอลคือปี 2003-2004 หลังจากนั้นก็ไม่เคยเข้าใกล้แชมป์พรีเมียร์ลีกอีกเลย รวมถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีที่เข้าใกล้ที่สุดคือปี 2006 ที่แพ้บาร์เซโลนาในรอบชิง ในวันนี้ครับลุงนุจะเข้ามาคุมอาร์เซนอลเพื่อพาอาร์เซนอลกลับมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและขึ้นไปคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสักหนึ่งครั้ง ระบบที่ผมจะใช้ก็จะเป็น 4-3-3 และกองกลาง 3 คนตอนนี้เป็นเมริโน ดีแคนไลท์ และก็โอเดกาดซึ่งผมมีแผนที่จะเสริมกลาง box to box เข้ามาแทนเมริโนครับผม และอีกหนึ่งตำแหน่งที่แฟนอาร์เซนอลบ่นๆกันครับ คือกองหน้าตัวเป้า ตอนนี้เป็นไคฮาวเวิร์ดในวัย 25 ปี overall แค่ 82 ตัวสำรองก็เป็นกาเบรียลเจซุสในวัย 27 ปี overall 81 ผมเลยเล็งไปที่คนนี้ครับอเล็กซานเดอร์อีซักในวัย 24 ปี overall 86 กับราคา 96 ล้าน และปีแรกงบประมาณบอร์ดให้มาแค่ 131 ล้าน เสริมอีซักก็เกือบจะหมดแล้วนะ นี่ยังมีกองกลางที่เราอยากได้อีก มาเจรจาดีลแรกกับนิวคาสเซิลกัน ค่าตัวเขา 96.5 ผมจะลองยื่นไปที่ 110 ล้านก่อน แล้วเขา say goodbye เลยครับ เฮ้ย อุ้ยแสดงว่าเป็นนักเตะคนสำคัญของนิวเลยนะอ่ะทำไม่ได้กองหน้าเรามาดูกองกลางก่อน ตอนนี้ผมเล็งไปที่ปาลาซิออสครับ ในวัย 25 ปี overall 84 ของเลเวอร์คูเซนดีลแรกของการคุมอาร์เซนอลกลายเป็นกองกลางว่ะ ดิวขาออกดิวแรก คีแลนเทียนี่ย้ายไปร่วมทัพเลสเตอร์ซิตี้ในราคา 19 ล้าน ไปแล้วครับ จอร์จินโยย้ายไปร่วมทัพบาร์เซโลนาในราคา 119.3 ล้าน อีกหนึ่งดิวครับซินเซงโก้ย้ายไปร่วมทัพกาลาตาสลายในราคา 20 ล้าน ปล่อยออกไปได้หลายดิวตอนนี้เงินขึ้นมาเป็น 117 ล้านแล้ว แต่มันก็ยังไม่พอที่จะยื่นอีซักหรือเราจะเปลี่ยนแผนดีวะ ผมได้ยินข่าวว่าอาร์เซนอลน่ะเขาต้องการที่จะดึงเบนจามินเซตโก้เข้ามาร่วมทีม งั้นก็รีบมาตรวจร่างกายเลยเบนจามินเซตโก้ในราคาแค่ 60 ล้านครับโทมิยาสึเดินทางออกจากทีมครับ กลับไปเล่นที่อิตาลีอีกครั้ง ฤดูกาลแรกของเรากับอาร์เซนอลจบอันดับที่ 4 ของพรีเมียร์ลีกครับผมเก็บได้แค่ 70 คะแนน อย่างน้อยก็ยังได้ไปยูฟ่า FA ครับแชมป์เป็นของแมนซิตี้ครับชนะพอร์ตสมัธ1-3 ส่วนคาราบาวครับแชมป์เป็นของแอสตันวิลล่าชนะลิเวอร์พูล2-1ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่ชิงเป็นบาร์เซโลนากับอินเตอร์มิลานอาร์เซนอลของเราตกรอบรอง ดาวซัลโวของลีกปีนี้เป็นเอลิงเบลฮาแลนด์36 ประตูจาก 38 เกม ท็อปดาวซัลโวของทีมก็เป็นซาก้าครับ 30 ประตูจาก 63 เกม ส่วนเบนจามินเซตโก้ที่ผมคาดหวังกับเขาได้ลงสนามไปแค่ 5 เกมครับผม การพัฒนาของนักเตะในการเข้ามาคุมทีมของเราในปีแรกที่เห็นชัดๆเลยคือคาลาฟิโอลี่ตอนนี้อายุ 23 ปี overall ขึ้นมาเป็น 81 บูกาโยซาก้าครับสถาปนาขึ้นมาเป็น One of the World Best เป็นที่เรียบร้อยครับในวัย 23 ปี ปีนี้บอร์ดให้งบเรามา 293 ล้าน กับทริปเปิลแชมป์ในฤดูกาลนี้เฮ้ย ไปทีมใหญ่แม่งมีแต่ทริปเปิลแชมป์ว่ะ เดี๋ยวหลังจากจบโปรเจกต์นี้เราไปปลุกยักษ์หลับกันบ้างดีกว่า และอย่างหนึ่งที่ผมอยากลองทำครับผม และไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า คือการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบไร้พ่าย และตอนนี้ดีแคลนไรซ์ผมอายุ 26 ปี overall 88 ผมอยากได้กลางรับที่จะมาเป็นสำรองดีแคลนไรซ์และนี่ครับอดัมวอลตันอายุ 21 ปี overall 80 ตัวนี้ผมเคยเห็นเขาลงเล่นให้กับคริสตัลพาเลซและผมชอบวิธีการเล่นของเขามากเลยดีลนี้จบไวเลยอดัมวอลตันกับราคา 37 ล้าน ถือว่าถูกมากเลยนะกับนักเตะอังกฤษ และปีนี้ผมมีแผนจะปล่อยกาเบรียลเกซุสออกด้วยนะ แล้วก็ไปเจอเจสันเดวิสในวัย 18 ปีครับ ตอนนี้เป็น free agent ถนัดเท้าซ้ายส่วนสูง6ฟุต2ตัวนี้ส่วนสูงโอเคเลยถนัดเท้าซ้ายด้วยดีลแรกเดินทางออกแล้วครับในฤดูกาลที่ 2 กาเบรียลเจซุสย้ายไปร่วมทัพนีซในราคา 35 ล้าน หลังจากปล่อยนักเตะออกไปเยอะ ตอนนี้เงินมีอยู่ 355 ล้าน แต่ปัญหาคือ squad มันถูกใจผมแล้วอะ จบฤดูกาลที่ 2 ก็ยังเป็นอันดับ 4 เก็บได้ 70 คะแนนเหมือนเดิมด้วย ส่วน FA ครับแชมป์เป็นของลิเวอร์พูลครับผมชนะแมนยู2-1 คาราบาวครับแชมป์เป็นของแมนซิตี้ชนะสเปอร์2-1 ยูฟาแชมเปี้ยนลีกคู่ชิงเป็นลิเวอร์พูลกับเลเวอร์คูเซ่นครับ ส่วนอาร์เซนอลตกรอบรองอีกแล้ว ดาวซัลโวของลีกก็ยังเป็นเอลิงเบลฮาแลนด์นะที่ 29 ประตูครับ top ดาวซัลโวของทีมเป็นซาก้าที่ 36 ประตูนะ ส่วนเบนจามินเซตโก้ปีนี้ได้ลงแค่ 8 เกม และยิงไปได้แค่ 1 ประตู เข้าสู่ฤดูกาลที่ 3 มีนักเตะ 1 คนที่มีปัญหา จูเลียนทิมเบิลเขาต้องการย้ายทีม โดยที่เราปฏิเสธไม่ได้ ปีนี้บอร์ดให้งบมาแค่ 190 ล้าน ต่างจากปีที่แล้วแบบลิบลับ เรอัลมาดริดให้ความสนใจดาวิดลายาประตูวัย 30 ปีของทีมครับผม กับราคา 72 ล้าน หรือว่าปีนี้เราจะเสริมประตูใหม่ดีวะ และผมสนใจโจนาสอัลบิกอายุ 22 ปี overall 78 ดึงโอบิกเข้ามาเป็นมือ 2 แล้วก็ลายายืนอีกสักปีหนึ่งเข้ามาแล้วครับผม เจ้าหนูโจนาสโอวิกกับราคา 25 ล้าน เป็นผู้รักษาประตูอนาคตไกลชาวเยอรมัน จูสเปียวแบ็คขวาวัย 18 ปีชาวอังกฤษครับ overall 79 เอามาเป็นสำรองได้สบายเลย แต่ทีมเขาไม่ยอมขายครับ ถ้าอยากได้ต้องฉีกสัญญาสถานเดียว มาแล้วครับ แบ็คขวาดาวรุ่งตัวสำรองกับราคา 41 ล้านดีลที่ไม่อยากปล่อยที่สุดครับ จูเลียนทิมเบิลย้ายไปร่วมทัพบาร์เซโลนาในราคา 65 ล้าน หรือว่าปีนี้จะเป็นปีที่เราสามารถทำให้แฟนบอลอาร์เซนอลมีความสุขได้ในทุกรายการวะ เพราะพรีเมียร์ลีกครับอาร์เซนอลเป็นแชมป์ 38 เกมเก็บไม่ได้ถึง 84 คะแนน แพ้ไปถึง 4 โปรเจกต์ไร้พ่ายยังต้องเดินทางกันต่อ FA ครับแชมป์ก็เป็นของอาร์เซนอลครับผมชนะไบรตัน 2-0 คาราบาวครับแชมป์เป็นของเชลซีครับชนะฟูแล่ม 0-3 ยูฟาแชมเปี้ยนลีกปีนี้เราเข้าถึงรอบชิงแล้วเว้ย และเป็นเกมที่ต้องชิงกับเรอัลมาดริดและนี่คือ 11 ตัวจริงของเรอัลมาดริดครับกับระบบ 4-3-3 แบบ holding บิลลิงแฮมไม่ได้ยืนประตูแล้วนะ นี่คือ 11 ตัวจริงของทีมเราครับที่จะลงในเกมนี้เบนไวท์มีปัญหาอาการบาดเจ็บงั้นเกมนี้ต้องใช้เป็นดาวรุ่งครับอายุ 19 ปี overall 81 ไปแล้ว เอาหน่อยเว้ยแชมป์ต้องมา ถึงมันจะยากก็เถอะ แล้วจบที่ 0-2 ของอาร์เซนอล ได้ประตูจากบูกาโยซาก้าครับนาทีที่ 57 และ 74 ทริปเปิลแชมป์และดู squad ของเราดิ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากจากยุคของอาร์เตต้าเลยนะ ที่มีเสริมเข้ามาคือปาลาซิออสแค่นั้นเองใน 11 ตัวจริง ส่วนดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกปีนี้เป็นเอลิงเบลฮาแลนด์เหมือนเดิม อันดับ 2 อันดับ 3 เป็นซาก้ากับคายฮาวเวิร์ดเบนจามินเซโก้ปีนี้ได้ลงแค่ 5 เกมว่ะ top assist ก็เป็นบูกาโยซาก้าครับที่ 13 แอสซิสต์มาฉลองแชมป์กันหน่อยครับแฟนๆอาร์เซนอลใครที่เป็นแฟนอาร์เซนอลตอนนี้มึงกดไลค์กูหน่อย <laughs> ผมลืมขอครับผม คนละหนึ่งไลค์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับโปรเจกต์นี้และ Subscribe เพื่อไม่พลาดโปรเจกต์ต่อๆไปด้วย และตอนนี้มีนักเตะที่เป็น One of the World Best ถึง 5 คน บูกาโยซาก้าในวัย 25 ปี overall 93 ไคฮาวเวิร์ดครับ อายุ 28 ปี overall 90 โอเดกาดอายุ 28 ปี overall 91 ดีแคนไลท์อายุ 28 ปี overall 90 กาเบียลอายุ 29 ปี overall 91 และปีนี้เราจะมีการขยับผู้รักษาประตู จะเป็นโจเนสโอวิกขึ้นมาเป็นตัวจริงแทน ถ้าดูจาก stat ลาย่าดูดีกว่าอย่างแน่นอนครับผม หลังจากได้แชมป์บอร์ดเอาอีกแล้ว ต้องการทริปเปิลแชมป์เหมือนปีที่แล้วครับ และปีนี้มีแค่ตำแหน่งเดียวที่ผมอยากเสริม คือกองหลังตัวสำรอง ดานิเอลในวัย 18 ปี overall 83 เข้ามาตรวจร่างกายแล้วครับ เจ้าหนูดานิเอลเซนเตอร์ฮาล์ฟดาวรุ่ง อนาคตไกล กายาเดินทางกลับสเปนครับผมไปร่วมทัพแอตเลติโกมาดริดในราคา 120 ล้าน ปีนี้เรามี commu กับนิวคาสเซิลด้วย นี่คือ 11 ตัวจริงของนิวคาสเซิลครับ กับระบบ 4-3-3 แบบ holding ดูจาก squad แล้วไม่ง่าย แล้วฤดูกาลนี้เราก็มีเปลี่ยนแปลงนักเตะหนึ่งตำแหน่งคือผู้รักษาประตูด้วยไปลุ้นกันจะจบยังไงครับกับ 11 ตัวจริงชุดนี้เป็น 1-3 ของนิวคาสเซิลครับผม แล้วปีนี้จะเป็นปีที่ยากครับ ที่เราจะป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกต่อกันกับซูเปอร์คัพดวลกับลิเวอร์พูลเช็ค squad ลิเวอร์พูลครับผมกับระบบ 4-2-3-1 แบบ wide 11 ตัวจริงของเราไม่เปลี่ยนครับ ยังมั่นใจในชุดนี้กับลิเวอร์พูลจบที่ 0-2 ของลิเวอร์ ตอนนี้เจสันเดวิสเนื้อหอมมากกับสัญญายืมตัว ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะปล่อยยืมเขา แล้วเราไปหากองหน้าหมายเลข 3 มาใหม่ดีกว่า และนี่คือกองหน้าหมายเลข 3 คนใหม่ของเราครับผมลิเวโรกับวัยแค่ 18 ปี ฤดูกาลนี้ฟอร์มแย่มาก อาร์เซนอลจบอันดับที่ 7 ครับผม 38 เกม เก็บได้แค่ 62 คะแนน FA ครับ แชมป์เป็นของท็อตแนมฮอสเปอร์ ส่วนคาราบาวครับเป็นแชมป์ของอาร์เซนอลครับผม ชนะเวสต์แฮม 3-2 ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่ชิงเป็นแมนซิตี้กับเรอัลมาดริดส่วนนอนของเราตกรอบ quarter final ครับ สกอร์รวมแพ้มาดริด 4-3 ดาวซัลโวฤดูกาลนี้เป็นโซบอสไลน์ 21 ประตูจาก 36 เกม top ดาวซัลโวของทีมก็ซาก้าเหมือนเดิมครับ อันดับ 2 ก็ยังเป็นคายฮาเวตส่วนเซตโก้ปีนี้ได้ลง 8 เกมลงทุกรายการครับผม พัฒนาการของนักเตะในปีนี้มาร์ติเนลลี่ overall 91 ไปแล้วครับ กับอายุ 26 ปี ปาลาซิออสในวัย 29 ปีครับ overall 88 คาลาฟิโอลี่ครับอายุ 26 ปี overall 87 ฤดูกาลนี้เราน่าจะต้องเสริมตัวกลางว่ะ เมริโน่ครับตอนนี้อายุ 32 ปีไปแล้ว overall 86 และกลางรับครับโทมัสปาเตกับอายุ 35 ปี ปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายของเขา แต่กลางรับสำหรับผม 2 คนนี้ก็พอแล้วนะ และอย่างหนึ่งที่ผมอยากทำเว้ยมิดฟิลด์ตัวรุก 3 gen สงสัยละดิว่ามันคืออะไร gen แรกของอาร์เซนอลครับมิดฟิลด์ตัวรุกคือเมซุตโอซิลจากเรอัลมาดริด gen ที่ 2 คือมาตินโอเดกา gen ที่ 3 ครับอาดากูแลมิเกลโมเรโนครับย้ายกับเรอัลโซเซดัดครับในราคา 75 ล้าน และนี่ครับนักเตะที่จะมาเล่น box to box ให้กับทีมแทนเมริโนและปาลาซิออสคอบบี้ไมนูในวัย 23 ปีครับ overall 86 แต่ถ้าอยากได้ครับต้องยื่นถึง 102 ล้าน ไม่ใช่ปัญหากูเตรียมเงินมาแล้วเปิดตัวกันแบบไวๆเลยครับคอบบี้ไมนูอนาคตซูเปอร์สตาร์ของอังกฤษนี่ขนาดอายุแค่ 23 อ่ะ overall ยังขนาดนี้ จบฤดูกาลที่ 5 ครับ ปีนี้จะกลับมาเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ไหม แล้วไม่ได้ครับผม เป็นอันดับ 2 มี 74 คะแนน แชมป์ปีนี้เป็นแมนซิตี้ครับผมที่มีถึง 94 คะแนน FA ครับแชมป์เป็นของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับผม ชนะเบอร์ลี่ 2-1 อาร์เซนอลเราไปตั้งแต่รอบ 4 เลยว่ะแพ้สวินดอนทาว 1-2 เดี๋ยวนะ สวินดอนมันลีกวันเลยหรือเปล่าคาราบาวครับแชมป์เป็นของเบรนท์ฟอร์ดครับผมชนะเชลซี 3-1 ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับคู่ชิงเป็นเรอัลมาดริดกับบาร์ซ่าและปีนี้เราไม่ได้เล่นยูฟ่าครับผมแต่เราได้เล่นคอนเฟอเรนซ์และเข้าชิงด้วยดวลกับเรอัลโซเซดัดกำขี้ดีกว่ากำตดเว้ยอย่างน้อยได้ถ้วยเล็กสุดในฟุตบอลยุโรปก็ยังดีและนี่คือ11ตัวจริงของเรามาดูดิว่าจะจบยังไงแล้วเป็น 0-2 ครับผมของอาร์เซนอลได้ประตูจากบูกาโยซาก้าและก็คายฮาวเวิร์ดและดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกเดมินิกโซบอสไลดาวซัลโวของทีมก็ซาก้าเหมือนเดิมครับ32 ประตูเบนจามินเซตโก้ลงสนามไปแค่8 เกมเองปีนี้มาฉลองแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกกันครับทุกคนอย่างน้อยก็ยังมีแชมป์สักถ้วยติดมือและคือเหลือแค่ยูโรปาลีกนะที่เรายังไม่ได้ถ้าได้นี่จะเป็นการคว้าแชมป์ยุโรปทั้ง3รายการครบเลยนะเว้ยเข้าซีซั่นที่ 6 แล้วปีนี้บอร์ดให้มา 165 ล้าน และการเสริมทัพในปีนี้เราเล็งไปที่เซนเตอร์ 1 ตำแหน่งครับ เพราะเซนเตอร์ตัวสำรองหลายๆคนตอนนี้อายุก็เริ่มเยอะแล้วครับ อย่างจาคอบตอนนี้อายุ 29 ปี overall 79 กาเบรียลครับผมเซนเตอร์ฮาล์ฟในวัย 31 ปี ตัวนี้น่าจะอยู่กับเราได้อีกปี 2 ปีครับผม อาจจะต้อง drop ไปเป็นตัวสำรอง แต่เรามีตัวแทนแล้วคือดานิเอลพอสในวัย 20 ปี แต่อีกหนึ่งปัญหาครับผมซาลิบาในวัย 28 ปี ตอนนี้ overall 90 แต่เขายังไม่มีตัวแทนและนี่คือ 2 นักเตะที่ผมสนใจในตำแหน่งเซนเตอร์ คาร์เพนเตอร์ในวัย 20 ปี overall 76 ซามูเอล ชันเดอร์ในวัย 20 ปี overall 76 เหมือนกัน มาแล้วครับ ซามูเอล ชันเดอร์ เซนเตอร์ฮาฟส่วนสูง6ฟุต6ก็เป็นเซนเตอร์ฮาฟที่ดูแล้วน่าจะมีอนาคตไกลครับผม ไปแล้วครับ ยาคูบออกไปร่วมทัพจิโรนาในราคา 16 ล้าน ซามูเอล เชลเดอร์เดินทางออกไปหาประสบการณ์กับคริสตัลพาเลซ2 ปีครับ ฤดูกาลนี้กลับมาเป็นฤดูกาลที่ดีอีกหนึ่งครั้งของเราครับ เริ่มจากแชมป์พรีเมียร์ลีก 38 เกม เก็บไปได้ถึง 83 คะแนน แพ้เพียงแค่ 3 เกม ส่วน FA ครับแชมป์เป็นของอาร์เซนอลเสมอกับโคเวนทรี 2-2 ครับ ชนะด้วยการดวลจุดโทษ และคาราบาวครับแชมป์เป็นของเวสต์แฮมครับ ชนะเชลซี 0-1 ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่ชิงเป็นอาร์เซนอลครับดวลกับปารีสได้พรีเมียร์ลีกมาแล้ว ได้ FA คัพมาแล้ว เหลือแค่ยูฟ่าจะเป็นทริปเปิลแชมป์สมัยที่ 2 และนี่คือ squad ของคู่ชิงเราครับ มาในระบบ 4-3-3 และนี่คือ 11 ตัวจริงของเราครับ ที่มีนักเตะสถาปนาขึ้นเป็น One of the World Best อีกหนึ่งคน แต่ตรงนั้นไม่สำคัญ มันสำคัญตรงนี้แล้วจบที่ 1-0 ได้ประตูชัยจากคายฮาวเวิร์ดนาทีที่ 50 ทริปเปิลแชมป์สมัยที่ 2 และดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกปีนี้เป็นของฮาแลนด์อีกแล้วครับ 28 ประตูจาก 37 เกม ดาวซัลโวของทีมปีนี้คายฮาวเวิร์ดแน่นอนครับ 35 ประตู รองลงมาก็ยังเป็นซาก้านะที่ 31 ประตู เบนจามินเซตโก้ปีนี้ได้ลงแค่ 6 เกม มาฉลองแชมป์กันครับผม และเป็นทริปเปิลแชมป์ด้วย มันยิ่งกว่าคำว่าพาคว้าแชมป์ยูฟ่าหรือพรีเมียร์ลีกแต่มันคือการสถาปนาทีมขึ้นไปเป็นระดับท็อปของยุโรป 11 ตัวจริงของทีมเรามีติดทีมชาติไปถึง 10 คนครับผม ที่ไม่ติดคือมาร์ติเนลลี่กับทีมชาติบราซิล ที่ในเกมไม่มี ปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายของทอสซากับอาร์เซนอลด้วยนะ ในวัย 35 ปี เรามีคอมมูนิตี้ชิลด์ด้วยนะ และจะเจอกับแอสตันวิลล่า มาประเดิมทัวร์นาเมนต์อย่างเป็นทางการกัน เดี๋ยวจะมีซูเปอร์คัพด้วยนี่หว่า อ้าวโฟกัสตรงนี้ก่อนครับ 11 ตัวจริงตัวหลัก จบที่ 3-3 แล้วชนะจุดโทษ 5-4 ซูเปอร์คัพเราจะดวลกับสเปอร์ และนี่คือ 11 ตัวจริงของสเปอร์ครับ กับระบบ 4-3-3 แบบ holding ตัวจริงของเราก็ยังเหมือนเดิมครับ ชุดที่ดีที่สุดแล้วเพิ่งไปคว้าคอมมูนิตี้ชิลด์มาด้วย เกมนี้เอาสักแชมป์ไป แล้วจบที่ 2-1 ครับผม London is red วะน้อง งานประกาศผลบัลลงดอร์ในปีนี้ครับผม คนที่ได้เป็น ใช่เหรอ บูกาโยซาก้า ปีกขวาคนสำคัญของทีมครับ สุดท้ายก็สำเร็จครับผม นักเตะไม่รู้ว่าเป็นคนแรกของอาร์เซนอลหรือเปล่าครับที่ได้บัลลงดอร์แต่นี่คือหนึ่งในนั้น จบฤดูกาลที่ 7 ครับ ปีนี้ก็ยังเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก 38 เกมเก็บไปได้ 89 คะแนนครับ แพ้เพียงแค่ 3 เกม FA ครับ แชมป์เป็นของวูฟครับผม ชนะไบรตัน 1-4 คาราบาวครับ แชมป์เป็นของแมนซิตี้ครับ ชนะเลสเตอร์ 1-2 แชมเปี้ยนลีกปีนี้แอตเลติโกมาดริดครับ ชิงกับปารีส อาร์เซนอลตกรอบ 16 เสมออาร์เบไลป์ซิก 2-2 ครับ สกอร์รวมแพ้ไป 2-4 ปีนี้ได้มาแค่ 1 แชมป์ว่ะและดาวซัลโวปีนี้ครับคายฮาวเวิร์ด 25 ประตูจาก 38 เกม แต่อันดับ 2 ฮาแลนด์ยิงเท่านะ แล้วก็ลงน้อยกว่าด้วย ปีนี้คอบี้ไมนู overall ขึ้นมาเป็น 90 แล้วเว้ย กับอายุ 26 ปี บูกาโยซาก้า อายุ 29 overall 97 มีโอกาสจะขึ้นถึง 99 ปะวะ ฉลองแชมป์กันอย่างต่อเนื่อง ต่อให้ปีนี้ได้แค่แชมป์เดียว แต่ก็เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก ก็ถือว่าไม่ drop ลงมากนะ ไม่เท่ากับซีซั่นที่ 4 ที่ไม่ได้อะไรเลย ปีนี้มีนักเตะที่ไม่ค่อยจะได้ใช้งานครับกำลังจะหมดสัญญา เริ่มจากผู้รักษาประตูวัย 29 ปี overall 79 ตัวนี้คงไม่ได้อยู่ต่อครับ แล้วเดี๋ยวเราไปหาประตูสำรองสักหนึ่งคนกัน นี่ครับผู้รักษาประตูที่น่าสนใจครับผมบาเดอร์อัลเมดอายุ 20 ปี overall 79 กับส่วนสูง6ฟุต5เข้ามาตรวจร่างกายแล้วครับ ผู้รักษาประตู free agent ที่ดูมีอนาคตด้วยกับส่วนสูง6ฟุต5ซามูเอลเซนเตอร์ฮาฟที่เราปล่อยยืมไปกลับมาแล้วนะ กับวัย 22 ปี overall แค่ 78 ปีนี้เรามีคอมมูกับวูฟด้วย ถือว่าเป็นการลองทีมก่อนเปิดฤดูกาลจริง และ 11 ตัวจริงของเรา เหลือแค่ผู้รักษาประตูกับแบ็คขวาที่ overall ไม่ถึง 90 เกมนี้จบที่ 2-2 ครับโดนจุดโทษแล้วเป็นอาร์เซนอลครับผม เก็บไปได้ด้วยสกอร์ 3-4 เอาเว้ย เปิดหัวคอมมูมาดีอย่างนี้ฤดูกาลนี้ต้องมี 2 แชมป์ ฤดูกาลนี้กับพรีเมียร์ลีกเราเป็นแชมป์อีกแล้ว 38 เกมครับ เก็บได้แค่ 76 คะแนน และแพ้ไปถึง 6 เกม FA ครับแชมป์เป็นของอาร์เซนอลครับผม ชนะแอสตันวิลล่า 2-1 คาราบาวครับแชมป์เป็นของลิเวอร์พูลและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีนี้ครับ เข้าชิงกับแอตเลติโกมาดริดเหมือนทริปเปิลแชมป์สมัยที่ 3 จะมาไวกว่าที่คิดนะ และนี่คือ11ตัวจริงของแอตมาดริดครับ กับระบบ 4-4-2 ประตูเป็นลาย่าเด็กเก่าของเรา และ 5 เกมล่าสุดเขาแพ้ไปถึง 2 ส่วน 11 ตัวจริงของเราก็ตามนี้เลยซาก้า overall 98 ไปแล้ว จะมีโอกาสขึ้น 99 วะวะ ตรงนั้นไม่สำคัญครับสำคัญตรงนี้แล้วจบที่ 1-3 ประตูแรกได้จากซาก้านาทีที่ 44 โดนตีเสมอนาทีที่ 79 ก่อนที่จะต่อเวลาครับ แล้วยิงได้ถึง 2 ประตูจากซาลิบาและบูกาโยซาก้าเบิ้ลประตูที่ 2 และดาวซัลโวลีกปีนี้ลูซานวลาโฮวิชของคริสตัลพาเลซ 26 ประตูจาก 35 เกม ดาวซัลโวของทีมก็เป็นซาก้าครับที่ 44 ประตู เบนจามินเซตโก้ปีนี้ได้ลงสนามมากขึ้นครับ 9 เกม ยังรวมทุกรายการด้วย แล้วยิงไปได้ 3 ประตู โอ้โหทริปเปิลแชมป์3ปี นี่คือที่สุดแล้วเว้ย แล้วเป็นทริปเปิลแชมป์กับ 3 ถ้วยใหญ่ด้วย ผ่านมา 8 ฤดูกาลครับ นี่คือฤดูกาลที่ 9 เราสามารถคว้าทริปเปิลแชมป์ได้ถึง 3 สมัย ตั้งแต่ฤดูกาลที่ 3 ฤดูกาลที่ 6 และล่าสุดฤดูกาลที่ 8 และตอนนี้เหลือ 2 ฤดูกาลคือ 9 กับ 10 กับ squad ชุดนี้ที่ตอนนี้อายุก็เริ่มเยอะกันแล้ว ปีนี้เราจะมีเปลี่ยน 1ตำแหน่งนะ คือตำแหน่งของกาเบรียลในวัย 34 ปีครับ ปีนี้ดานิเอลพอร์ตจะขึ้นมาเป็นตัวจริงในวัยแค่ 23 ปี overall 90 และในปีนี้ก็ไม่มีการเสริมทัพนะ ปีนี้เรามา pre-season กัน ไม่งั้นไม่มีอะไรให้ดูแน่ และรายการที่น่าสนใจมีเพียงแค่ 2 รายการ ผมจะเลือกไปที่อเมริกาชาเลนจ์ครับ 3 เกมที่ต้องเจอครับ มีแอตเลติกคัพเลเวอร์คูเซนเรอัลมาดริดและปีนี้มีคอมมูนิตี้ชิลด์ที่ต้องเล่นกับลิเวอร์พูลด้วยนะ หลังจากนั้นจะเป็นซูเปอร์คัพต้องดวลกับแฟรงก์เฟิร์ตเก็บสัก 3 trophy ก่อน pre-season คอมมูและซูเปอร์คัพเกมแรก pre-season เกมรุกลองใช้สำรองทั้งหมดหน่อย เป็น 3-0 ของอาร์เซนอลเกมที่ 2 ก็เลเวอร์ขยับแค่ 2 ตำแหน่งคือพาราซิออสกับเลวิสสกอร์จบที่ 1-1 ครับผม เกมสุดท้ายกับเรอัลมาดริดเรา full team เลย เกมนี้จบที่ 3-1 ครับของอาร์เซนอลแชมป์แรกมาแล้วครับอเมริกาชาเลนจ์ครับทัวร์นาเมนต์อย่างเป็นทางการเกมแรกกับลิเวอร์พูล11 ตัวจริงก็ใช้ตัวหลักทั้งหมดครับ แล้วจบที่ 3-1 ซูเปอร์คัพขอขยับนักเตะหน่อย อยากลองใช้แบ็คขวาตัวนี้ แล้วเกมจบที่ 3-2 ของอาร์เซนอลนับเป็นทริปเปิลแชมป์ได้ไหม <laughs> จะเรียกว่าอะไรดีทริปเปิลแชมป์ฟุตบอลถ้วยแบบไม่เป็นทางการ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นจากอาร์เซนอลซึ่งผมคิดว่าทุกคนก็เห็นเหมือนกัน 11 ตัวจริง มีเพียงแค่ 3 คนที่ไม่ได้เป็นนักเตะของอาร์เซนอลตั้งแต่ฤดูกาลแรก ทุกคน เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันครับ กูถึงกับต้องหลับตา เราจะได้แชมป์และเป็นแบบไร้พ่ายหรือเปล่า เรามาลุ้นกันใน 3 2 1 โอ้โห เป็นแชมป์ครับผม 38 เกมเก็บได้ 83 คะแนน แต่แพ้ไป 3 เกม ส่วน FA ครับแชมป์เป็นของอาร์เซนอลชนะมิลวอล1-2 คาราบาวครับก็เป็นของอาร์เซนอลครับผม ชนะยูไนเต็ด2-0 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกรายการอาจจะเป็นจริงว่ะ แล้ว ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่ชิงเป็นบาเยิร์นมิวนิกกับแอตเลติโกมาดริดครับ ส่วนเราตกรอบรอง เกมที่ 2 ชนะแอตมาดริด1-2 นะ แต่สกอร์รวมแพ้ไป 3-2 ดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกปีนี้เป็นเอนดิกครับผม ของแอสตันวิลล่าที่ 27 ประตู เป็นจามินเซตโก้ผมล่ะ เฮ้ย ปีนี้ได้ลงเพิ่มครับผม 11 เกมยิงไปได้ 1 ประตู มาฉลองทริปเปิลแชมป์ถ้วยในประเทศกันครับ ไม่ได้ถ้วยเดียวคือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกว่ะทุกรายการที่ลงเล่นปีนี้เราเก็บได้เกือบทุกถ้วย แต่ก็ยังเป็นการสร้างความสุขให้กับกองเชียร์ได้ครับผมกับการคว้าแชมป์ในประเทศทุก trophy อย่างนี้ เข้าสู่ปีสุดท้ายครับผม ปีนี้กำลังชั่งใจอยู่ว่าจะเสริมทัพดีไหม เพราะถึงเสริมทัพไปมันก็เป็นปีสุดท้ายแล้ว แต่มีนักเตะ 2 คนครับที่ตอนนี้ overall ลดลงมาคายฮาวเวิร์ด overall ลดมาเป็น 89 ครับกับอายุ 34 ปี เป็นเบนไวท์ครับ overall เหลือ 86 กับอายุ 35 ปี แต่มีหนึ่งความภูมิใจของเราครับที่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นบูกาโยซาก้าในวัย 31 ปี overall ตอนนี้ 99 แต่ตลอด 9 ฤดูกาลจนมาถึง 10 ฤดูกาลนี้ เราสามารถคว้าแชมป์มาได้อย่างมากมาย ถึงจะไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกแบบไร้พ่ายในฤดูกาลนี้ ผมก็ไม่เสียใจว่ะคอมมูกับวิลล่าวิลล่ามาในระบบ 4-2-3-1 กลางเขามีโจอาเนเวสด้วย แต่ตัวเราดีกว่าว่ะโทษที เกมนี้จบที่ 2-0 ครับผมจากมาร์ติเนลลี่และก็บูกาโยซาก้า ฤดูกาลสุดท้ายแล้วมาลุ้นอีกสักปีหนึ่งปีนี้จะได้ไหมครับ แชมป์แบบไร้พ่าย แล้วเป็นอาร์เซนอลแน่นอนครับเป็นแชมป์ผมเดานะ แล้วใช่ครับผม แล้วจบที่โอ้โห 38 เกมครับผม 94 คะแนน เยอะกว่าปีที่แล้วนะ แต่แพ้ไปถึง 4 ครับผม ชนะไปถึง 30 โคตรยากกับแชมป์ไร้พ่าย FA ครับแชมป์เป็นของอาร์เซนอลครับผมชนะแมนซิตี้3-2 คาราบาวครับเป็นของเชลซีครับชนะนิวคาสเซิล2-0 แชมเปี้ยนลีกเป็นศึกมิลานดาร์บี้เราไปตั้งแต่รอบ 16 เลยว่ะ ดาวซัลโวปีนี้เป็นของคายฮาวเวิร์ดที่ 30 ประตูจาก 36 เกม อันดับ 2 เป็นซาก้า ปีนี้กูมานั่งดูเซตโก้อีกแล้ว เซตโก้ได้ลง 9 เกมครับยิงไม่ได้สักประตูสงสารมึงว่ะ ส่วนการคว้าแชมป์ของเรานี่โอ้โหจำไม่ได้ว่ะมันเยอะมากแต่ที่พอจำได้คือทริปเปิลแชมป์3สมัยครับผมและบัลลงดอร์ของบุกโยซาก้า1ครั้งโอเคแล้วสำหรับโปรเจกต์นี้ครับเดี๋ยวเราก็ต้องจบกันตรงนี้แล้วนะครับกับ10ซีซั่นของอาร์เซนอลเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับแฟนบอลของอาร์เซนอลถ้าชอบคลิปนี้นะผมขอโอ้ยเฉยว่าแล้วลืมอะไร ลืมขอไลค์อีกแล้ว อะไรวะปกติผมก็ขอต้นคลิปตลอดอ่ะไม่เป็นไรใครอยู่ถึงตอนนี้ครับขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการทำคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆครับและยังมีโปรเจกต์10ซีซั่นอีกมากมายครับรวมถึง15หรืออาจจะ20ซีซั่นในอนาคตและ Subscribe ครับเพื่อพาช่องเรามุ่งสู่ 100,000 sub อย่างที่ผมตั้งเป้าไว้ในปลายปีนี้